โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ นี่ก็ฮีโร่ Pyromancer ทุกคนในโหมด normal นะวันนี้ผมมาโซโล่นะ ก็ช่วงนี้ normal
ศัตรูหายไป
เห็นมีคนบอก normal เป็นคนหลอนๆใช่หลอนจริงเนี่ย ผมเจอหลอนมาหลายตาแล้ว นี่ผมมาโซโล่นะ บอกยังวะน่าจะบอกแล้ว ปลาไซมันตัดรูนล่างนี่หว่า กูต้องคอยวิ่งรูนบนสินะ เต่าตอดมันยากวะ มันน่าจะคลิกขวา skill แล้ว ฮะมันคลิกแล้วมันคลิกแล้ว น่าจะเบลหรือเปล่าวะ ไม่โดน นี่ได้ร่างทองมาก็เลยแบบลองมาเล่นสักหน่อยได้ไอ้น้องร่างทอง อยากเล่นโซแท็บนะ แต่ไพโรนี่ใช้มานาเยอะเหลือเกินอิปทานน่าจะเยอะ เพราะมัน skill แน่ ต้องวิ่งทางไหนเนี่ยโอเค
เอาเฮียกดผิดเฮียเปิ้ล เฮียวางผิดช่อง
ผู้วางผิดช่องวะ แล้วมันคลิกขวาจริงด้วย ตันยากอะดิ
ตันมาดิเพื่อน
ตันแล้วเพื่อนกูตันแล้วกูตันแล้วกูตันแล้ว จบแล้วจบแล้วจบแล้ว จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ตัวล่างจริงมาเร็ว
เดี๋ยวพอซ้ายมันตัดแล้วลองไปดูด้วยยังอยู่ปะ โอเคกำลังไปคุ้มมันนะคุ้มมันนะคุ้มมันนะ
มา
ระวัง
แต่กูโซแท็บแล้ว
ศัตรูหายไป
เพื่อนตัดบนทันไหมนะอยากให้เพื่อนตัดลุมบนมากเลย-1แล้ววะ เกมนี้มันผมต้องเล่นยังไงกูต้อง BKB ด้วยไหมเนี่ย เอาชัวร์ชัวร์ ให้มีชีวิตรอดก็พอแล้วยะ โอเคไม่โดน ยังไงวะหน้าข้างล่าง
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
Regeneration.
เฮ้ยกูนึกว่ากูโดน
Haste.
วิ่งอยู่อะกูทันปะวะ เฮ้ยมันเอาลามานะ นั่น มึงเปรี้ยวอ่ะเพื่อน
ตายแอดแลดสองเลย
ว่าแต่กูดันป้อมกลางไว้ครึ่งหลอดเลยแล้ววะเอาเรื่องอยู่วะ จีไปถ่ายเยอะหน่อยทุกคนไพโลอะ ไอโซแทที่ผมออกมานี่คือ เอาเฮ้ยพาราไซอยู่นี่ เอามาแบบไม่ให้มันกดขวดนะ
ศัตรูหายไป
มันน่าจะเห็นผมแหละ
ไฟไฟไฟ ไม่ตันละไอ้เหี้ย
อะไร
ชอบแม่งไอ้เหี้ย ไม่ตันสเกาไอ้สัตว์
กูเพิ่งพูดไปนะ normal เป็นคนหล่อนๆนะเฮียหลอนจริง
ตายซะไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียมองไม่เห็นอีก การกูกดโซแท็บให้มันกูยังชอบ พวกสติลปิดกันละ เยี่ยมเราลืมไปแล้ว
ศัตรูหายไป
ตัวปลอมมัน
ต่อหานะครับ
Trick or treat or
อย่างน้อยบนก็ไหวปะ กลางจะแตกกลางจะแตกแล้วอะ
ศัตรูหายไป
เฟดมาโซนให้หน่อยมาเล่นด้วยหน่อย ออกมาเล่นกูแล้วไอ้เหี้ย
เออจะหกแล้วเหมือนกัน ได้ส่วนมัน
โดนใบก่อน กูโดนใบ เต่าไปบนนะเพื่อน
ศัตรูหายไป
มานานป้อม
Behold my wicked brilliance!
ศัตรูหายไป
กลางจะแตกแล้ว
ลงมา
แต่ไม่ได้วะ
เทส
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ขอรูได้ปะขอรู
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ชื่อแชร์ไม่ได้วะ
กี้คีมันอยู่ไกลเพื่อน
เออกูแชร์ไม่ได้
เรือมาดีนาย
ระวัง
ปีนเผามันไล่สู่
มีอันติแล้วมาเบรกเกาหน่อยนะไพโล
กูดาวอยู่กูดาวอยู่ แต่ได้อะไรอยู่มั้ง
รอก็ได้ฟาร์มก่อนก็ได้
ถ้ามันโผล่
ค่ายากค่ายาก
มันวิ่งทางนู้นวะไม่ถึงวะ อ๋ออันนี้ก็ได้มั้ง
ค่ายากเพื่อน ไม่มีอะไรแล้วพักนึง
ได้อยู่มั้งไล่แต่เฮ้ยวิ่งออกไปวิ่งมากูไล่นี่เอง อ๋อไม่ตายด้วยสวย
Your legend.
เอ้ยปวกกูเอาเรื่องนะ
Wicked Stay dead, you fool.
กูปิดแรลลี่เดี๋ยว ไม่ค่อยอยากไว้ใจมันเท่าไหร่ไอ้เนี่ย
นุนบนนะ
เฮ้ย มีเกิดป่าวะเนี่ย
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
น่าจะมีแล้ว
เกาอยู่เกาอยู่
ก็ได้เนี่ย
น่าจะได้นะป้อมล่าง
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
มันจะโผล่ป่ะเกา
เฮ้ย
เหี้ย
มาอยู่แลลี่ เฮลเฟนเฮลเฟนฮัลโหล
เออ
One of your structures is under attack.
เอ็มผ่านวาร์ป
Massacre!
มันยังไม่ได้ฉีกโคเด็กมาไหมแก
ยัง
ทัมเบิลเราฟาร์มฟรีทุกคน แอลลี่กูฟรีกูพอใจแล้ว เกมนี้ทีมกูไม่ค่อยหลอนแต่ก็มีหลอนอยู่นะ
รอค่าไหม
ผมตัดเลยแบบ
ผ่าขึ้นบน
เราไปบนหมดเลยนะ
Slaughter on, you fiend!
เฮ้ยทันสอง
เชี่ยแบงค์มาส่งไม่ทัน เฮ้ยสุดยอด
โอ้โห
โอ้สุดยอด
my god why you so cold
Serial killer. Ultimate warrior. Double tap.
เฮียกูตายปะเนี่ย
Why you so noob Larry Can shut up bro
คือมีแรลลี่ ฝรั่งคนเดียว
One of your structures is under attack.
ไพโลใช่คนที่ซื้อไอ้นี่ YouTube ป่ะเพื่อน
ครับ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 
เฮ้ยดูทุกวันเลยเอครับพี่ไทย
เฮ้ยจริงเปล่า
FC ครับพี่
ใครนะดูใครนะ
เอาไม่ได้ชื่อไทยเหรอ
ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยคนละคนแล้ว
เอาเหรออ๋อพี่ตั้นอ๋อ
ไม่ใกล้เคียง แต่มันโดนแบนหรือเปล่า ESC อ่ะ
เออนั่นโดนแบน หาบิงต่อ บิง BKB พอแล้วมั้งเนี่ย
One of your structures is under attack.
เวว่ากลาง กลัวเป็นซ้อนรอได้
จะอ้อมหลัง วินดีรอแสดงช่วยหน่อยนะ
เต่าเพิ่งเคียวเซิร์ฟไปด้วย เต่า
แรลลี่มึงไม่วาร์ปอ่ะไอ้โง่ แรลลี่
ที่มัน หมอบทันหรอวะหรือกูตามไม่โดน
มันน่าจะไอ้นี่ออโต้หมอบไป
น่าจะหมอบทัน เฮ้ยเฮียรูนหายสัส
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งไม่ทัน
ไม่ถึงอะสุดไอ้นี่สุดสมุดไอ้เหี้ย เรียบร้อยโดนปวกกูเล่น แต่หลวงพ่อมันช่วงนี้คนหลอนเยอะจริงทุกคนที่แรกผมเล่นเพื่อนปวดขี้
เดี๋ยวด้วย
บอกอยู่ที่ไหนแม่งบอกจะแบนไอ้เหี้ยจะส่งแบน
ไม่มีตันเหรอ
เพื่อนไปขี้
มันใบ้เพื่อน
อ๋อเอออันตินี่หว่าเฮีย แม่งไหวไม่ทัน
มีหวานมั้ง
Behold my wicked brilliance! <laughs>
ปวกกูมี BKB เนี่ยวันนี้มันน่าจะมีหวาดเพื่อน
ระวัง
ลองแข่งไอ้ไฮโล มาย้ำ
แต่ไม่มีแบ็คนะเว้ยยังไม่ไป
เฮ้ยเฮีย double หาย เกาตัดแน่นอน
แล้วก็
เอ็มพาร์ ไปเต่าเชลเซิร์ฟด้วย
วังเกา เฮียเกามาแน่สัตว์มันดูอยู่ปะวะ
เออว่ามันดูเราอยู่แน่
เกาอยู่แน่เลยวะ
ใครคือผู้ถูกเลือก
กูไปละกูวิ่งเข้าป้อมแล้วไอ้เหี้ย
One of your structures is under attack.
นู่นไงผู้ถูกเลือก เฮียน่ากลัวไอสัตว์เกา double นั่นมันอยู่ล่าง ผมอยากได้บิงอะทุกคน ไอ้เหี้ยนี่ล้างคลิปกูด้วย
ไอ้เหี้ยหลังไอ้เหี้ยโง่
บิงแป๊บเพื่อน ก็เดี๋ยวเพื่อนอยากออเลยเรียบร้อยไง
ไอ้หลังไอ้หลังไอ้สัตว์
อะไร
One of your structures
วายู
เหี้ย
is under
สไลด์โอ้โซนูโบโอ้
จังไรละ
วายูโซโค
The Legion have destroyed a Hellborn tower. The Hellborn have destroyed a Legion tower.
โอ้ยเอ้ยเฮียกูนึกว่ากูลาด คือบิงแป๊บ
One of your structures is under attack.
ผมไม่รู้ว่าผมอยากได้ทาฟ้าทุกคนไม่รู้ว่าเอาทาฟ้าก่อนแล้วค่อยบิงได้ไหมนะ เอ้ยมีหวานแล้วนะ
ว้า ว้า
มาแล้วผมมาแล้ว
เอาเดี๋ยว
เฮียเต่าไอ้เด็กเฮีย ไม่มีอันติวะเฮีย
เอ้ยเพื่อนมี BKB อยู่ ตรงนั้นมีหวาดฟ้า เอ้ยมีงานวอลคอนไว้น้อง แล้วมันแท็บเล็ตนะเต่าออกแท็บเล็ตนะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
มองไม่เห็นเออสวย
Serial killer.
มุดมาแล้วไอ้เหี้ยจะไปฆ่าสเกลหน่อยมุดไม่ทัน แม่ง
One of your structures is under attack.
เกายังไม่มา มันกลับยังวะเกา
อยู่
ยังอยู่
Trick or treat.
เฮ้ย
Behold my wicked brilliance! <laughs> Nevermore. <laughs>
แล้วกูแย่แล้ว
มาอยู่เพื่อน
เฮ้ยตายเลยวะ อยู่เด็กไปสอง เอ้า โดนเขาสวน
ระวัง
ดูแลลี่
เฮ้ยมันทำเหี้ยอะไรอ่ะไอ้น้อง
The horror!
อ่ะจบแล้วทุกคน GG เกมนี้ นี่ไพโล normal อันนี้กันทุกคนไม่มีดราม่าไม่หมด normal นะก็เกมมันจะแบบ เรื่อยๆเนิบๆนะแต่ก็มาลง normal บ้างไม่ได้เล่นนานแล้วเพราะช่วงนี้ก็ใครเล่น normal ก็ระวังนะหลอนเยอะ <laughs> เห็นมีคนมาบอกผมว่าnormal มันหลอนเยอะวันนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe ไปจำด้วยเจอใหม่คลิปหน้าพักงานขออภัยเกมนี้ก็ประมาณนี้ไปแล้วบายครับ